สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินง่าย ชาแนล ครับมื้อนี้มากินข้าวแลงกันเด้อครับมื้อนี้มากินข้าวกับ แจ่วกะปินะครับ กับต้มหน่อไม้นะครับหน่อไม้สดๆนะครับนะครับ สดจากสวนเลยนะครับนะครับ ว่าหน่อไม้สดดีๆนะครับผู้ใดหลายคนก็คงสิได้กินหน่อไม้สดนะครับว่าหน่อไม้อยู่ไสก็สิเกิดเลยเด้อครับเพราะว่านี่ ผมหน่อไม้ของกบอ้วนนี่ครับกับไข่นะครับไข่ดาวนะครับ ไข่ดาวทอดสี่อย่างนะครับนะครับ มีแบบสุก สุกหน่อยนะครับ สุกหน่อยสุกหลาย นี่นะครับ แบบสุกหลายแบบสุกธรรมดานะครับ แล้วก็ผักสดๆนะครับนะครับผักตัวนี้ซื้อมาตลาดตลาดนะครับกับปลาทูทอดนะครับนะครับ อย่างสี่มันก็ถือกันได้ครับกินแบบนี้นะครับ กินง่ายๆสไตล์กบอ้วนครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกบอ้วนนะครับฝากเบิ่งคลิปไปจบนะครับ ครับ ที่ลองมาซิมมึงนะครับมันแซ่บบ่ครับนะครับหน่อไม้สดๆนะครับว่ากบอ้วนก็ซิมไปแล้วครับว่ามันจะออกหวานๆนะครับหน่อไม้สดจากสวนเลยนะครับ นะครับ ตามมาสดครับซิมกันนะครับ มากินข้าวกันเด้อครับ กินเอิ้นทุกคนนะครับเอิ้นพี่น้องทุกคนนะครับมากินนำกันครับข้าวแลงกันนะครับ เพราะว่าอากาศก็ร้อนนะครับ <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตกนะครับนะครับนะครับ อืม นะครับ ครับ เอานอนนะครับนะครับ นะครับคุยคำนี้นะครับ อืม ครับ น้ำมันสดนะครับนะครับ กับปลาทูบอมนะครับว่าซื้อปลาทูมาทอดบอมนะครับนะครับ นะครับ นะครับ หวานๆนะครับ ได้เลยครับ ว่าเจ้าเพียงกับน้ำใหม่มันอาจจะเผ็ดหน่อยนึงนะครับ ครับให้ดาวนะครับนะครับ แบบสุกหน่อยนะครับนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดครับ สุดยอดนะครับ เก็บได้นะครับ ถ้าผู้ใดมากินหน่อไม้สดมาหากบอ้วนนะครับ รับรองว่าสดแน่นอนครับ ครับหวานๆนะครับหน่อไม้ครับ เนื้อครับ ไข่ดาวครับ นะครับ จิ้มเลยครับ แซ่บหลายเลยนะครับ ครับ มีไข่ดาวแบบสุกหลายนะครับ จะแซ่บอะไรปันนี้ครับ เออ ลองฟังนะครับ ขอบคุณครับ แซ่บอีหลีนะครับ แซ่บบอกต่อครับ ครับปลาทูครับสดๆนะครับ สุดยอดแล้วครับบอกเลยว่าสุดยอดเลยครับ ครับ ครับ ทำนี่เด้อครับสวัสดีครับ